เป็นเลย
สาขาหนึ่งที่ไหนแล้ว
สาขาหนึ่งอยู่ตรงนู้น
อ๋อ อ๋อ
นี่ของน้องบ่าวตรงนู้น ตรงนี้ของพี่สาว ในร้านหลัดนั้นสาขา 2 3 ของแม่
อ๋อ อย่างแก้วกี่บาทบ้างอะ บอกพัฒนาบ้าง อ๋อ
นี่แก้ว 15 บาท นี่แก้ว 20 บาท
แก้ว 5 บาทไม่มีนะครับ
แก้ว 5 บาทไม่มีนะครับ เป็นขวดก็มี ขวด 60 ขวดใหญ่
แม่ค้าสวย แหลงหวานครับ
ไอ้ยา ขวดเล็ก 30 600 มิล
ครับ
ขอบคุณลูกค้านะครับ เอาเลย แต่นี่อยู่หน้าร้อยนะ
ครับ แต่ปลาก็มากินร้อยแล้ว
เรินอีโอ เอ้ ขอบคุณครับ ให้ขายดีนะ
ครับ